สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงแม็กพามาเที่ยว บึงบอระเพ็ดนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ บึงบอระเพ็ด ทะเลสาบน้ำจืด ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย โดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ลุงแม็กด้วยนะครับ เที่ยวชมบึงบอระเพ็ด ทะเลสาบน้ำจืด จังหวัดนครสวรรค์ มีจระเข้ยักษ์ด้วยนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ฮ้อนแดดบ่จระเข้เจ้าฮ้อนแดดบ่นี่จะอยู่นี่โดนเหรอ อีฮ้อนแดดนี่เนาะฮ้อนแดดก็อดเอาเด้อ ตรงนี้จะเป็นสวนลาน ไฟแสงสีประดับโอ้กลางคืนน่าจะสวยเลยพี่น้อง ตกมากกลางคืนวะเนาะ เวลานี้ลุงแม็กมาตอนเวลาประมาณบ่ายสาม บ่ายสามก็แดดก็จ้าอยู่ครับพี่น้อง ลานสุขภาพนะครับมี ถนนให้เราเดินเล่น เดินมากับกิ๊กก็สนุกสนาน เดินมากับแฟนก็น่ารักดี ถ้ามี <laughs> สวนสุขภาพนะครับตรงนี้เดี๋ยว จะพา พี่ๆนะครับเข้าไปชมบึง บอระเพ็ด เป็นยังไง นะครับ เห็นอยู่ ไกลๆนู้นนะครับ เป็นน้ำจืด เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆครับผม บริเวณตรงนี้น่าจะมีการจัด จำหน่ายสินค้านะเพราะว่าเห็นไหมครับเห็นเป็นตัวเลขไหมครับสี่อย่างเช่นสี่แปดห้านี่น่าจะเป็นล็อก ล็อกล็อก แต่ละล็อกเนี่ยก็จะเป็น ที่วางจำหน่ายสินค้า แต่ลุงแม็กมานี่ไม่ใช่ช่วงช่วงที่เขามาวางจำหน่ายน่าจะเป็นตอนเย็น นะครับ อากาศมันยังร้อนอยู่เนาะ สาวยิ้มให้สวยมาก นะครับแม่ค้ายิ้มให้เมื่อกี้นี่น่ารักจังเลย นะครับแล้วก็จะมีการซื้ออาหารมานั่งดื่มนั่งกินกัน ผู้บ่าวผู้สาวนะครับหลงรักบอระเพ็ดซะแล้ว สาวปากน้ำโพสวยๆน่ารักหนุ่มหล่อนะ มีซุ้มมีซุ้มให้นั่งกินอาหาร อืม น่าจะเป็นร้านอาหารข้างๆด้วยหรือว่าซื้ออาหารมาเองก็ไม่แน่ใจ นะครับซื้ออ๋อมีมีพนักงานเสิร์ฟเป็นร้านอาหารอยู่ข้างๆนี้ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน หาไม่เจอหรอก โอ้น่าทานมากเลยข้าวผัด ผัดกะเพรา อืม นะครับอืม โอ้โซนนี้เป็นโซนนั่งดื่มนั่งกินอาหารกัน อืม ครับผม ประมาณนี้ นะครับ โซนนั่งดื่มนั่งกินอาหารกันนะพี่น้องเป็นร้านอาหารเล็กๆข้างบึง อย่าลืมแม่พาไป ชมน้ำจืดหน่อยตรงบึงบอระเพ็ดเนาะ ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตที่มีโอกาสได้ มา เที่ยว บึงบอระเพ็ด แต่มานครสวรรค์หลายครั้งแล้ว ไม่ได้เคยมาเที่ยวเลย ถือว่าครั้งแรก ตอนแรกลุงไม่เข้าใจว่า บึงบอระเพ็ดเนี่ยมันจะมีดอกบัวเยอะแยะนะ แล้วก็บัวหายไปไหนหมด เจ๊พร เจ๊พรออนทัวร์เป็นอยู่นครสวรรค์มานานบอกหน่อย <laughs> ว่า ดอกบัวหายไปไหนหมด <laughs> ไม่เห็นดอกบัวเลย นึกว่าจะมีดอกบัวสวยๆเนาะ มันลงได้นะครับ เดี๋ยวลุงแม็กจะลงไปดู สงสัยมันมีรอย มีรอยรถไถครับผมน่าจะ ตักดินไปใช้ ทำถนนหรือว่า มีการพัฒนาเนาะให้เกิด ถนนตรงนี้ได้มันจะมีซุ้ม ไม่ใช่ซุ้มสิตรงนั้นจะเป็น เป็นเรือเรือพาเที่ยวเนาะ เนาะ น่าจะเป็นเรือพาเที่ยว ตรงนั้นนะครับเป็นเรือพาเที่ยวแน่ๆ แต่เดินค่อนข้างยากครับผม เพราะว่าไม่มีใครเดินมามีนอกจากลุงแม็ก อ๋อบึงบอระเพ็ดยูฮู สบายดีไหม โอ้ ร้อน <laughs> มันร้องอะไรอยู่ตรงนี้วะ เรามาร้องทำไมอยู่คนเดียวตรงนี้โอ้ นี่คือบึงบอระเพ็ดนะครับผม บึงบอระเพ็ดครับ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครสวรรค์นะครับพัฒนา แหล่งท่องเที่ยว ตรงนี้นะครับตรงที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ก็จะมีซุ้มร้านอาหารเนาะ มากับครอบครัวมากับแฟนหรือมาคนเดียวแล้วซื้อสามารถซื้อเครื่องดื่มหรือว่า เราก็มาสั่งอาหารได้นะคิดว่า อาหารน่าทานมากเลยเมื่อกี้นี่มีผัดกะเพรา หมูสับแล้วก็มีผัดกะเพรากุ้งสดมีตำทะเล นะผัดกะเพราทะเล ปลากระพงนึ่งมะนาวโอ้โหอาหารนะ เห็นเขาสั่งเมื่อกี้มากิน มีรีเจนซี่มีเบียร์สิงห์โอ้โหสุดยอด แว่นตาใครหายเนี่ย <laughs> แว่นตาใครทำหล่นตรงนี้นะของใครไม่รู้ นะครับ เราไปสัมผัสน้ำไหม ลงไปสัมผัสน้ำไหมครับอ้าว นี่ไงนี่แหละครับ น้ำจืดครับผมนี่คือบึงบอระเพ็ดนะครับเดี๋ยวลุงแม็กขอสัมผัสน้ำบึงบอระเพ็ดหน่อย โอ้โห มันก็เย็นครับผมน้ำจืด ยูฮู ยูฮู อ้าวสัมผัสแล้วสัมผัสน้ำบึงบอระเพ็ดแล้วนะครับโอ้โหมาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงนครสวรรค์แล้ว โอ้โห ไปได้สัมผัสแล้วไปต่อ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆเรือ เป็นเรืออะไร เดี๋ยวลุงแม็กพาไปนะครับ ให้กำลังใจลุงแม็กด้วยนะครับด้วยการกดไลค์ หรือว่ากดแชร์ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ทะเลน้ำจืด <laughs> เป็นทะเลน้ำจืด ถ้าช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์น่าจะมีคนมาเยอะแต่ว่ามันมันมันไม่มี ไม่สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้มั้งเนี่ย ลุงแม็กว่าลงไม่ได้ไม่มีท่าลง มันเป็น มันเป็นดินค่อนข้างดินเหนียว อ๋อเป็นเรือ เรือท่องเที่ยวครับ เรือท่องเที่ยว ไว้สำหรับเที่ยว หรือไว้สำหรับที่ให้นักท่องเที่ยวนั่งชม บึงบอระเพ็ดตอนนี้ คนขับไม่อยู่ไม่มีใครพาไปไหน ทิพย์รุ่งเรืองศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่งรหัสเรือ นะครับ มีลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเรือที่ใช้บริการนักท่องเที่ยวนะครับน่าจะ คนเดียวคงต้องเหมาแล้วก็ใช้ตังค์เยอะ ถ้าหลายคนก็หารกันนะคิดว่า เดี๋ยวมาดูอีกเรือลำหนึ่งก็จะคล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลยครับ มีเครื่องยนต์ดีเซล ขนาดใหญ่ บรรจุคนได้ ยี่สิบคนขึ้นไปไหมไหมไหมน่าจะประมาณนี้นะไม่ต่ำกว่ายี่สิบ ถ้าเยอะกว่านี้คงไม่ไหวมั้ง โอเค โอ้ท่าเทียบเรือ อันนี้จะเป็นท่าเทียบเรือโป๊ะ ให้เรา ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไป นะครับนักท่องเที่ยวขึ้นไปอยากจะต้องไปถามลุงคนนั้นว่า คิดบริการยังไงใช้บริการยังไงนะ แต่ลุงคนนั้นนั่งอยู่ตรงนี้ เราเข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้อันนี้โป๊ะขนาดใหญ่แล้วครับ โป๊ะเรือ สามารถเข้าไปได้นะ เดี๋ยวลุงแม็กลองเข้าไปดูครับผม เข้าไปดูสักหน่อย มีบันไดไปอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเย็นสบาย โอ้ เย็นสบายเลยอ่ะ อ่า เราไปนั่ง อยู่ริมตลิ่งตั้งนาน โอ้โห เนี่ยมันจะมีที่ให้เรายืนแล้วก็ เป็นโป๊ะใช้ สำหรับ ให้อาหารปลาก็ได้ พี่น้อง แต่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ท่าเทียบเรือนะครับ ท่าเทียบเรือเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ อ่านี่ครับโป๊ะ สวยไหมครับผมถ้าสวยกดไลค์ให้ลุงแม็กด้วยนะครับ บึงบอระเพ็ดนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ เข้าใจว่าจะมีดอกบัวเนาะเยอะแยะ เนาะ เข้าใจว่าจะมีดอกบัวเยอะแยะแต่ไม่มีไม่เห็น อืมเดี๋ยวถามคุณลุงนั้นดีกว่าคุณลุงนั่งอยู่ตรงนู้น นะคุณลุงนั่งอยู่ตรงนู้นกับป้าหรือว่าลุงสองคนไม่แน่ใจ ต้องต้องตรงนี้มีให้อาหารปลาด้วยนะครับสิบบาท โอ้เปลี่ยนนาทีแล้ว แล้วลุงแม็กขอไปถามคุณลุงก่อนว่ายังไงนะเดี๋ยวก็จะจบคลิป ด้วย ถามคุณลุงนั่นแหละ <laughs> ขออนุญาตข้ามนะครับ ขออนุญาตข้ามครับผม ขออนุญาตข้าม สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับขออนุญาตขึ้นได้ไหม อันนี้เรือเรือเราเราจะใช้บริการยังไง
ก็ รอบหนึ่งชั่วโมงก็หกร้อยครับ
รอบละหกร้อยหนึ่งชั่วโมง
ครับ ชั่วโมง
อืมคนเดียวก็หกร้อยชั่วโมงหนึ่ง
นะฮะคนเดียว
อืม
เหมาลำมาครับ
ครับเหมาลำ ผมเข้าใจว่าบึงบอระเพ็ดนี่จะมี ดอกบัวเยอะแยะ แต่ก่อนมันมีใช่ไหม
อะไรนะครับ
ดอกบัวน่ะแต่ก่อนมันมีไหมฮะ
มันเดือนเอ่ออะไรแล้ว มีบัว
ผมมาจากขอนแก่น
ธันวามกรา
<laughs> อ๋อบัวแดงใช่ไหม
ธันวามกรา
แดงเดือนปลายเดือนธันวา
อ๋อธันวามกราอันนี้มันมันยุบลง
อ่า ครับครับ
ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้ว
มีปลายเดือนธันวามกราแล้วก็เดือนมกรา
อืม
สองเดือน
สองเดือน
อันนี้ก็มีแต่บัวหลวง
บัวหลวง
บัวหลวงก็นก
ทางไหนครับ
ครับ
อันนี้ป่ะ ตรงนี้ฝั่งนู้น
เนี่ยรอบที่จะไปเนี่ย
อ๋อแล้วพี่จะไปตรงนี้
เออเขาจะพาไปดูนกกับบัวหลวง
อ๋อต้องพาไป
ครับ
พาไปดูนกกับบัวหลวง
ครับ
อ่ะตรงนี้ไม่ใช่บึงบอระเพ็ดไหมนี่ที่เรายืนใช่
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่ว่าที่ดูนกดูบัวอีกที่หนึ่ง
อ่าเขาออก
ต้องวิ่งเรือออกไป
ต้องวิ่งเรือออก
ต้องวิ่งเรือออกไปอืมหกร้อยชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
อืมครับครับครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า
ครับ
ได้มาบ่อยอยู่ ขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับ
คร
ครับ
ครับขอบคุณคุณมากครับผม
ับ อ่า
ก็ประมาณนี้ครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนใหม่ก็ติดตามด้วย ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
มาจากขอนแก่นนะครับ
มาจากขอนแก่นครับ